ตะวันใกล้จะลับขอบฟ้า ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเลือดหมู ปอยผมสีดำสนิทของฉันปลิวไสวไปตามลมเย็นเยียบที่พัดโชยมา ฉันยืนอยู่หน้าบ้านหลังใหญ่ที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานหลายปี ไม้ผุผุสีซีดจาง ประตูหน้าต่างมีร่องรอยของกาลเวลาจนแทบจะพังลงมา แววตาของฉันฉายแววท้าทายผสมกับความตื่นเต้น เมื่อได้ยินเรื่องเล่าจากชาวบ้านว่าที่นี่มีผีสิง เป็นวิญญาณอาฆาตที่ยังวนเวียนอยู่ไม่ไปไหน เพื่อนของฉันอีกสองคนยืนอยู่ข้างหลัง ใบหน้าซีดเผือดด้วยความกลัว แต่ก็ไม่กล้าที่จะขัดขืนแรงบันดาลใจ อยากรู้อยากเห็นของฉัน เราค่อยๆก้าวเข้าไปในบ้าน เสียงฝีเท้าดังกระทบพื้นไม้ที่ผุพัง กลิ่นอับชื้นและฝุ่นคลุ้งตลบอบอวนในอากาศ แสงสลัวที่ลอดผ่านช่องหน้าต่างทำให้มองเห็นเงาตะคุ่มคุ้ม ราวกับมีใครกำลังยืนจ้องมองเราอยู่ จู่ๆ ประตูบานหนึ่งก็ปิดลงดังปั้ง ฉันสะดุ้งเฮือก หันไปมองเพื่อนที่ยืนตัวแข็งทื่อ ใบหน้ายิ่งซีดลงกว่าเดิม เราพยายามผลักประตู แต่มันกลับแน่นนิ่งราวกับมีอะไรมาขวางไว้ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากมุมมืดของห้อง ทำไมพวกแกถึงมาที่นี่ เสียงนั้นแหบพร่าราวกับคนแก่ที่กำลังจะหมดลมหายใจ ฉันพยายามรวบรวมสติแล้วตะโกนถามออกไป ใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงความเงียบที่ปกคลุมทั่วทั้งบ้าน ฉันรู้สึกได้ถึงไอเย็นยะเยือกที่กำลังคืบคลานเข้ามาสัมผัสที่ต้นคอ ขนลุกซู่ไปทั่วทั้งตัว จากนั้นภาพเงาสีขาวก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเรา เป็นร่างของผู้หญิงในชุดยาวสีขาว ใบหน้าซีดเสียว ดวงตาเบิกกว้างจ้องมองมาที่พวกเราอย่างอาฆาต ริมฝีปากเผยเยอออก ราวกับจะตะโกน แต่ไร้ซึ่งเสียงใด ๆ เล็ดลอดออกมา ฉันรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่กระจายออกมาจากร่างนั้น มันคือความแค้น ความโกรธ และความเศร้าที่ปะปนกันจนน่าสะพรึงกลัว วินาทีนั้นฉันไม่รอช้า ฉุดแขนเพื่อนทั้งสองคนวิ่งออกจากบ้านไปอย่างไม่คิดชีวิต เสียงฝีเท้าของเราดังรัวเร็วแข่งกับเสียงหัวใจที่เต้นระรัว เมื่อออกมาถึงข้างนอก ฉันหันกลับไปมองบ้านหลังนั้นอีกครั้ง เงาสีขาวยังคงยืนอยู่ที่หน้าต่างบานเดิม จ้องมองมาที่เรา ราวกับจะบอกว่าพวกแกหนีไม่พ้น ฉันเชื่อว่าวิญญาณดวงนั้นยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น และความแค้นของเธอจะไม่จางหายไปไหน ตราบใดที่ยังมีใครก้าวเข้ามาเหยียบย่ำอาณาเขตของเธออีกครั้ง เรื่องนี้จบลงเพียงแค่นั้น แต่ความรู้สึกขนลุกเสียวสันหลังยังคงเกาะกินใจฉันจนถึงทุกวันนี้ ไม่กล้าที่จะกลับไปที่นั่นอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียว